ผมสีชมพูแปลกตามาพร้อมกับวีรกรรมอันเป็นตำนานให้พูดถึงกันในซอนจวบจนถึงทุกวันนี้ นามของเธอคือ VI The Piltover Enforcer ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับกับ infolore ตอนที่ สิบเจ็ด กับเรื่องราวของ VI สาวแกร่งหมัดเหล็กคนนี้กันสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้ก็จะเป็นสาย fighter นะครับ เขามีความสามารถในการประชิดตัวได้อย่างรวดเร็วด้วย skill อย่าง Wall Breaker และ Ultimate Skill อย่าง Assault and Battery ซึ่งทำให้เป็นที่นิยมในการเอาไปเล่นในตำแหน่ง jungle ได้เป็นอย่างดี ในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ย ผมจะเล่าถึงประวัติที่มีอยู่ณปัจจุบันในตอนนี้นะครับ เพราะว่าเรื่องราวที่ยังเป็นปมปริศนาในตอนนี้นะครับ อาจจะถูกเฉลยในเนื้อหาของซีรีส์เรื่องแรกของ Riot อย่าง Arcane เป็นแน่นอน ยังไงก็ต้องไปรอติดตามชมกันได้ในวันที่ สี่ เดือนพฤษภาคมปีนี้กันนะครับผม เอาละทีนี้ถ้าพวกเราพร้อมแล้วเราไปรับชมเรื่องราวของ VI กันดีกว่าไป เรื่องราวในวัยเด็กของ VI นั้นมีเพียงไม่กี่คนที่จะเล่าได้ ซึ่งผู้คนส่วนใหญ่ก็จะเชื่อกันว่าที่ VI เป็นเด็กกำพร้านั้น เป็นเพราะว่าพ่อและแม่ของเธอได้เสียชีวิตลงจากอุบัติเหตุทางอุตสาหกรรมในซอนที่มักจะเกิดขึ้นเป็นประจำ แม้ว่า VI นั้นจะเติบโตขึ้นในบ้านเด็กกำพร้าโฮปเฮาส์ที่ทรุดโทรม แต่ก็ได้มีคนเก็บขยะสติไม่ดี อ้างว่าเจอเธออยู่ในตะกร้าที่ใหญ่พอสำหรับทารกสองคนในท่ามกลางซากปรักหักพังของห้องวิจัยเคมีที่พังทลายลงมา แต่ไม่ว่าที่มาจะเป็นยังไง VI ก็เลือกที่จะลืมมันไปอยู่ดี และตอนนี้ VI เองก็กำลังเป็นไม้เบื่อไม้เมากับผู้คนในย่านการค้าของซอน เพราะไม่ว่าจะเกิดการทะเลาะวิวาทหรือการลักขโมยที่ไหนก็ตาม ก็มักจะมี VI เข้าไปเป็นส่วนเกี่ยวข้องอยู่ด้วยตลอด แต่ทว่า VI เองนั้นก็ไม่เคยคิดจะทำสิ่งเหล่านี้กับคนที่อ่อนแอกว่าเลยแม้แต่น้อย และยิ่ง VI อายุมากขึ้น วีรกรรมของเธอนั้นก็ยิ่งแสบมากกว่าเดิม จนถึงขั้นมีแก๊งเป็นของตัวเองเลยทีเดียว ด้วยความที่ VI นั้นเป็นคนที่อารมณ์ร้อน เธอจึงมักจะแก้ไขปัญหาด้วยกำลังอยู่เสมอ และเมื่อมีเรื่องเกิดขึ้น ก็มักจะลงเอยด้วยรอยฟกช้ำตามใบหน้าเป็นประจำ แต่ก็ยังดีที่มีเจ้าของร้านเหล้าแบ็คเลนคอยสอนให้ VI นั้นรู้จักควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดี เพื่อจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวอีก และนอกจากนี้เขายังคอยปลูกฝังถึงศีลธรรมและหลักการในการต่อสู้อย่างถูกต้องให้อีกด้วย ในไม่ช้า VI ก็กลายเป็นที่รู้จักในฐานะคนที่ทำงานได้ลุล่วงโดยไร้ซึ่งคำถามใดๆ VI ได้อาศัยในร้านเหล้าแบ็คเลน จนกระทั่งวันหนึ่ง VI ไปได้ยินสิ่งที่คนงานเหมืองในซอนพูดคุยกันถึงแผนการใหญ่โตของเชมบารอนคนหนึ่งเข้า VI ไม่รอช้าจึงใช้ข้อมูลที่ได้ยินมานี้ เพื่อวางแผนปล้นชิงเงินจำนวนมหาศาลของเชมบารอน แต่ติดอยู่เพียงปัญหาเดียวนั่นคือจำนวนคนในตอนนี้นั้นไม่มากพอ ดังนั้นวายจึงต้องจำใจดึงเอาแก๊งคู่แข่งอย่างแก๊ง Factory Woodfiend มาร่วมปล้นในครั้งนี้ด้วย ทุกสิ่งดำเนินไปตามแผนการที่วางเอาไว้ จนกระทั่งตอนที่หัวหน้าแก๊งคู่แข่งของวายได้ลงมือสังหารเจ้าของเหมืองด้วยถุงมือกลไกขนาดใหญ่ และขังคนงานที่ไม่รู้อิโหน่อีเหน่เอาไว้ในเหมือง ก่อนที่ทั้งสองแก๊งจะได้หลบหนีออกมาพร้อมกับเงินที่ปล้นมาได้สำเร็จ แต่ว่า VI ก็รู้ดีไม่อาจจะปล่อยให้คนบริสุทธิ์มากมายต้องตายไปได้ เธอได้คว้าเอาถุงมือกลไกขึ้นมาสวม เพื่อเข้าไปช่วยเหลือผู้คน แม้ว่าถุงมือนั้นจะมีกลไกไว้บีบรัดแขนจนเจ็บสักแค่ไหน VI เองก็กัดฟันสู้ และแหวกเส้นทางช่วยเหลือผู้คนออกมาได้สำเร็จ ในวันรุ่งขึ้น VI ได้กลับไปหาแก๊ง Factory Woodfiend โดยที่มือของเธอนั้นยังคงสวมถุงมือกลไกเอาไว้อยู่ และได้ลงมือสั่งสอนพวกนั้นอย่างหนักจนได้กลายมาเป็นตำนานจนถึงทุกวันนี้ และต่อมา VI ก็ได้หายตัวไปในช่วงเหตุการณ์ความตึงเครียดระหว่างซอนกับพิวโทเวอร์ ซึ่งมีหลายคนลือกันว่า VI นั้นได้ตายไปแล้วจากเหตุระเบิดในกลางเมือง หรือไม่ก็คิดว่าเธอนั้นออกเดินทางไปยังดินแดนที่ไกลโพ้น แต่ท้ายที่สุดความจริงก็ปรากฏ เมื่อแก๊งโอฮังกี้สกาสุดเถื่อนได้ถูกจับกลุ่มโดยนายอำเภอเคทลีน พร้อมกับคู่หูคนใหม่นั่นก็คือ VI นั่นเอง ซึ่งตอนนี้เธอได้ผันตัวมาเป็นเจ้าหน้าที่คุมขัง ที่มาพร้อมกับเกราะกลไกสวมมือคู่ใหม่ที่มีชื่อว่า Atlas Hextech แม้จะไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าทำไม VI ถึงมาทำงานนี้ แต่บางทีเหตุผลที่แท้จริงนั้น อาจจะเกี่ยวข้องกับวายร้ายผมสีฟ้าจากซอนที่ก่อคดีไปมากมายอยู่ตอนนี้ก็เป็นได้ เอาละมาถึงช่วงรู้ไว้ใช่ว่ากันดีกว่าทุกคน VI ให้เสียงพากย์โดยคุณเชียร์คอร์ส คอนเซปต์ในตอนแรกของ VI นั้นก็จะเป็นเด็กสาวเล่นโรลเลอร์สเก็ตและจะใช้ชื่อว่ารูบี้ทาง Riot ทำไปทำมาประมาณ สอง ปีก่อนจะกลายเป็นอย่างทุกวันนี้นะครับผม เพลงธีมประจำของ VI นั้นมีชื่อว่า Here Come Vi ให้เสียงร้องโดยนิกกี้เทเลอร์
She's such a misfit, always ready to brawl. It's like her business, roughing up your friends is the law. There is no difference if you believe you're strong. She's a bulldozer, making sure you're flat on the ground. She's like a boomerang.
แก๊งของ VI นั้นมีชื่อว่า Zaunite Samsonite ถุงมือกลไกที่ VI ใช้ตอนปล้นนั้นจริงๆแล้วเป็นตัวต้นแบบซึ่งเป็นผลงานของไวโดไวโอลันเต้นะครับซึ่งจะมีความเกี่ยวโยงกับพ่อของโอเรียนาด้วย VI มีอายุเพียงแค่ ยี่สิบ ปี VI เป็นคนถนัดซ้ายและจะหนักถึง แปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์หากเธอสวมถุงมือกลไกหรือตีเป็นค่ากิโลกรัมก็ได้เกือบ สามพันเจ็ดร้อย กิโลกรัมนะครับ หนักมาก ท่ายั่วยุของ VI นั้นจะมีการทำ foot step ที่เรียกกันในวงการมวยสากลว่า Ali Shuffle ท่าเต้นของ VI นั้น reference มาจากท่าเต้น Dougie Dance เจ้าของร้านเหล้าแบ็คเลนที่สอน VI นั้นในอนาคตจะกลายมาเป็นวอร์วิก คามิลมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของพ่อแม่ของ VI ก็จบกันไปอีกตอนนะครับกับเรื่องราวของ VI ถ้าชอบใจตัวละครนี้ยังไงก็มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผม ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวของแชมเปี้ยนตัวไหนก็ต้องมารอดูกัน หรือจะย้อนกลับไปดูคลิปเก่าในช่องของเราก็มีให้ดูเช่นกันไปตามกันได้เลยครับผม และก่อนจะจากกันไป ผมก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ขอบคุณครับ